สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องเวลาโกรธคนแต่ละราศีเนี่ยเขาจะมีอาการเป็นยังไงกันบ้างนะคะ จะเงียบ จะเหวี่ยง หรือจะวีน หรือจะแบบระเบิดบ้านแตกบ้านพัง ก็มาลองดูกันเลยนะคะ เริ่มกันที่ราศีแรกคือราศีเมษ คนราศีเมษเนี่ยจะเป็นคนที่โกรธง่ายหายเร็ว แต่เวลาโกรธก็คือแบบบ้านแตกนะ โกรธไฟลุกพูดแรง พูดตรง เหมือนแบบภูเขาไฟระเบิดอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็แค่แป๊บเดียวแค่นั้นนะคะ พอได้ระบายความโกรธออกมาแล้วก็หาย ก็ไม่มีอะไร ต่อไปคนราศีพฤษภ คนราศีพฤษภเนี่ยจะเป็นคนที่แบบดื้อเงียบ คือเขานิ่งๆนะ แต่เวลาที่เขาโกรธก็คือจะยิ่งนิ่งหนักกว่าเดิมไปอีก ไม่พูด ไม่คุย พูดไม่เป็น เป็นใบ้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ให้เดาเองว่าฉันโกรธอะไร ต้องไปหาคำตอบมาเองให้ได้ <laughs> แล้วก็ยากด้วยนะที่จะหายโกรธ เวลาโกรธทีเนี่ยโกรธ โกรธนาน โกรธยาวนะคะ คนราศีเมถุน คนราศีเมถุนเนี่ย เวลาโกรธก็คือสังเกตง่ายๆเลย จะพูด พูด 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 พูดทุกอย่างแบบบ่นรัวเร็ว จนอีกฝ่ายนึงมึนไปหมดนะคะ แล้วก็ต่อให้ไม่พูดเนี่ย ถ้าแบบสมมุติแชทคุยกันอ่ะ เขาก็สามารถบ่น บ่นลงไปในแชทได้อ่ะ ก็คือจะพิมพ์ พิมพ์แชทยาวเป็นแบบ เป็นเอเซเลยอ่ะ เป็นรายงานอะไรอย่างนี้เลยนะคะ <laughs> ต่อไป คนราศีกรกฎ คนกรกฎเนี่ย เวลาโกรธแล้วบ่อน้ำตาแตก จะเป็นดราม่าควีนนะ โกรธแบบเจ็บลึก น้อยเนื้อต่ำใจ แล้วก็หายงอนยากด้วย ต่อไปคนราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์เนี่ยปกติเขาก็จะอีโก้จัด อีโก้สูงอยู่แล้ว แต่พอเวลาโกรธเนี่ย ยิ่งสูงปรี๊ดขึ้นไปอีกนะคะ โกรธแล้วแบบงอน คือคนราศีสิงห์จะไม่ยอมง้อคนอื่นอะ จะต้องให้คนอื่นมาง้อ ต่อให้ฉัน ฉันผิด ฉันก็จะต้องแบบวางฟอร์มวางมาด เธอก็จะต้องมาง้อฉันก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาจะพูดแรง พูดกระแทกใจ ประชด ประชันอะไรเนี่ย กระแทกแดกดันนะ อยากให้รู้ว่าเธอกล้าทำฉันโกรธเหรอ อะไรประมาณเนี้ย <laughs> ต่อไปราศีกันนะคะ คนราศีกันเนี่ย เวลาโกรธแล้วจะเป็นสายบ่น ขี้บ่น แล้วเขาจะขุดเรื่องต่างๆในอดีต ตั้งแต่อดีตชาติอะไรอย่างเงี้ย เอามาบ่นหมดเลย คือไม่เคยลืม แล้วพอโกรธทีก็คือจะเล่าย้อนอดีตทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่เคยทำผิดมาทั้งหมดจนถึงปัจจุบันเนี่ย สวดยาวเลยนะคะ ต่อไป ราศีตุล คนราศีตุลเนี่ย เวลาโกรธเขาจะแบบไม่ค่อยอยากทะเลาะ เขาจะโกรธแบบเงียบๆ ตัดบท หรือไม่ก็แบบ ตอบกลับแบบ แบบสุภาพ คือจะไม่มีคำหยาบคายอะ แต่ว่าจะเจ็บลึก เหมือนแบบวาจาเชื่อเฉือน แต่ไม่ได้มีคำ คำพูดรุนแรงหรืออะไรอย่างนี้นะ แต่คนฟังฟังแล้วสะอึกอะไรอย่างเงี้ย เออ <laughs> เป็น เป็นแนวแบบผู้ดีเนาะ ราศีตุล โอเค ต่อไปราศีพิจิกนะคะ คนราศีพิจิกเนี่ย เวลาโกรธแล้วจะดุ ดุมากๆ ดุแรงด้วย แต่ว่าถ้าเงียบอะ คือแรงกว่า แบบปกติเวลาโกรธเขาก็จะแบบ อ่า ดู ดูดุ ดูโมโหร้ายอยู่แล้วอะ แต่ถ้าสมมติว่าเขาโกรธแล้วเขาเงียบ นั่นหมายความว่า อันนี้ อันนี้คือน่ากลัวที่สุด คือโกรธที่สุด โกรธแบบ น่าจะไม่ให้อภัยแล้วอะ เออ หรือแบบให้อภัยยากมากๆอะ แล้วคนเนี้ย เอ่อ ราศีพิจิกเนี่ย เขาจะเป็นคนที่เจ็บแล้วจำ แค้นฝังใจ อืม แล้วถ้า ถ้าสมมติถึงจุดหนึ่งที่แบบว่าไม่เอาแล้ว คือไม่เอาเลยนะ หายแล้วหายไปเลยแบบ แล้วจะทำเหมือนคนที่ ที่เขาโกรธ ที่เขาเกลียดเนี่ย เหมือนไม่มีตัวตนอยู่ในบนโลกนี้ ไม่มีตัวตนในชีวิตเขาเลย อืม ต่อไปราศีธนู คนราศีธนูเนี่ย เวลาโกรธแล้วก็คือพูดตรงๆตามอารมณ์นะคะ เหมือน เหมือนธนูอ่ะ เหมือนลูกธนู เหมือนยิงธนูใส่อย่างเงี้ย ไม่เก็บ ไม่อ้อมค้อมใดๆทั้งสิ้น อืม ต่อไปคนราศีมังกร คนมังกรเป็นคนที่โกรธแล้วจะดูแบบเย็นชา แบบไม่พูดไม่คุย นิ่งใส่ ตัดขาด ตัดขาดแบบตัด connection อะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบ เอ่อ บล็อก บล็อก ไอ จี บล็อก Facebook บล็อก ไลน์ คือฉันจะไม่คุยกับเธอแล้ว ตัดขาดเลย หรือไม่ก็เงียบ เงียบไปเฉยๆ ต่อให้เธอจะส่งข้อความหรือจะโทรหาจะทักอะไร ฉันก็แค่จะเงียบ อย่างเงี้ย ไม่ตอบสนอง อืม จนกว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะรู้สึกผิด รู้สึกผิดเอง แล้วก็หาทางที่จะง้อเองนะคะ ต่อไปราศีกุม โกรธแล้วคือเหตุผลเยอะ อ่า <laughs> คนราศีกุมเนี่ย เวลา เวลาโกรธแล้วแบบจะมีเหตุมีผลมากมายเลย แล้วจะพูด พูดจาแบบประชดประชัน ทำเหมือนไม่แคร์ แต่จริงๆอ่ะ คือคิดเยอะนะ ปากคล้ายๆแบบ ปากแข็งอ่ะ เป็นคนปากแข็งใจอ่อน คือพูดปากไม่ตรงกับใจสักเท่าไหร่ ทำเหมือนแบบ ฉันไม่สนเธอ ฉันไม่แคร์เธอ พูดใส่แบบแรงๆ แต่จริงๆในใจก็คือแบบ ยัง ยังแอบคิด คิดเยอะ ยังรู้สึกเยอะอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่พูดไปด้วยความโกรธเท่านั้นแหละ ราศีมีน ราศีสุดท้ายนะคะ คนราศีมีนเนี่ยเวลาโกรธแล้วก็คือจะดราม่า ก็คล้ายๆราศีกรกฎนะคะ เป็นราศีธาตุน้ำเหมือนกัน ก็คือจะมีความแบบอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวร้องไห้ เดี๋ยวพูดแรง เดี๋ยวก็ทำเป็นแบบไม่รู้ไม่ชี้ ดราม่าควีนมากนะ แบบเออ บ่นๆอยู่ สักพักหนึ่งร้องไห้ น้ำตาไหล แล้วก็หยุด แล้วก็หันมาด่าอีก อะไรอย่างเงี้ย เป็นต้น <laughs> ราศีมีนจะเป็นแบบนี้ ขึ้นขึ้นลงลง โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ คนทั้ง สิบสอง ราศีเป็นยังไงบ้าง เวลาคุณโกรธแล้วคุณเป็นแบบไหน ตรงกับที่เล่ามาหรือเปล่า ตรงกับตามราศีของคุณไหมนะคะ คอมเมนต์มาเล่าให้กันฟังได้นะคะ แล้วถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ